ครั้งแรกพี่น้องในการเฮ็ดต้มยำปลาช่อน <laughs> มาเมืองมาเมืองมาเมืองฝีมือออก เปิดคลิป เปิดคลิปมึงพุ่นเด้อ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตามเพิ่น <laughs> ได้ปลามาจากบ้านอ้าย ลุงเพิ่นหาให้อาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งจะได้เฮ็ดกิน มื้ออื่นสิไปเอาอีก ไลน์มาหาแล้วว่ามาเอากบกับปลาเด้อว่าซั่น ลุงโตเฮ็ดไว้ให้แล้วว่าซั่น นี่เปิด Google เบิ่งเด้พี่น้อง ต้มคือเพิ่นว่าเลย บ่รู้มันสิแซ่บคือเพิ่นบ่ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ เฮ็ดซื่อๆนี่ล่ะ บ่มีหยังเฮ็ด ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งตอนจบพี่น้องมันสิได้รสชาติจั่งใด เฮ็ดแบบบ้านๆเด้ เพิ่นว่าเอาใบกะเพราใส่ว่าซั่น พอดีก็มีใบกะเพราพอดี สิได้คั่วพริกใส่คือเพิ่นว่า สุดท้ายมาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิได้กินเป็นจั่งใด <laughs> รอเบิ่งรอเบิ่งครั้งแรกในไอ้นี่ที่แกงต้มส้มปลาช่อนตัวบักใหญ่ปานนี้ เปิด Google เบิ่งพู้นเด้อ